สวัสดีค่ะ การเชื่อมต่อแฟลชไดรฟ์ในกรณีที่ผู้ใช้ต้องการเชื่อมต่อแฟลชไดรฟ์เข้ากับตัวจอ หรือมีข้อมูลที่ต้องการนำเสนอผ่านตัวจอ เราสามารถเชื่อมต่อเข้ากับตัวจอได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นแฟลชไดรฟ์เราสามารถเชื่อมต่อแฟลชไดรฟ์ได้ที่พอร์ต USB ด้านหน้าค่ะ เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว จะมีข้อมูลปรากฏขึ้นมา เพื่อแสดงให้เห็นว่าตอนนี้จอมีการเชื่อมต่อกับแฟลชไดรฟ์แล้ว จากนั้นเลือก Unify Menu เลือก Locker และเลือก Folder เราจะเห็นข้อมูล USB 1 เลือก USB 1 ค่ะ จะปรากฏข้อมูลที่อยู่ใน USB เราสามารถเลือกใช้ข้อมูลที่ต้องการได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ไฟล์ PowerPoint เราสามารถเลือกนำเสนอได้ค่ะ โดยการกด Full Screen หากเราต้องการนำเสนอไฟล์รูปแบบอื่น เราสามารถเลือกได้จาก Unify Menu Locker Folder และ USB 1 ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการนำเสนอในส่วนของ PDF เราสามารถเลือกนำเสนอได้ค่ะ หรือเราต้องการเลือกนำเสนอลักษณะของวิดีโอ เลือก Unify Menu Locker Folder USB 1 และเลือกวิดีโอที่ต้องการ จากนั้น เลือกนำเสนอได้ตามความต้องการค่ะ เราสามารถควบคุมไฟล์วิดีโอได้โดยการกด Stop หรือเลือกนำเสนอข้อมูลอื่น ผ่าน Unify Menu เช่นเดิมค่ะ